ครสั้น เอฟ ซี เรื่องเพื่อนร่วมรูมเมทใจดีกับเพื่อนร่วมห้องใจร้ายไปดูกันเลย เลย สวัสดีค่ะ เป็นรูมเมทค่ะ อืม ดี เอ่อ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ช่วยเช็ดถูห้องหน่อยให้หน่อยแล้วกัน เออ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นรูมเมทใหม่นะคะ สวัสดีจ้า ดีค่ะ ฉันเพิ่งเข้ามาได้แค่ วันนี้คือวันที่สองวันดี ดีค่ะ นี่มานั่งคุยกันก่อน มาจากไหน มาจากบ้านนอกค่ะ เหมือนกันเลย จังหวัดอะไร เหมือนกันเลย จังหวัดเดียวกันเลย อำเภออะไร เฮ้ย เหมือนกันเลย อยู่บ้านอะไร อ๋อ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนี่ ฉันอยู่บ้าน อ๋อค่ะ คนกันเอง นี่ฉันมีเพื่อนร่วมห้องแล้วแต่เธอเข้ามาแล้วเธอยังไม่มีเสื้อผ้าเหรอ ฉันไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันเลยอะที่เข้ามานี่ก็มาทำงานเป็นรับจ้างอันนั้นด้วยแหละ อ๋อ มานี่สิ คะ นั่งไปก่อน มาจากไหน มาจากบ้านนอกครับ เฮ้ย คนบ้านนอก เอ่อ สนใจร่วมแผนกับฉันไหม เออ ร่วมแผนอะไรคะ ว่าเธอมีฐานะไหม มีค่ะ ทำไมคะ ดีเลย เอ้ย เมื่อกี้ฉันขอโทษด้วยนะที่ตะโกนใส่เธอ พ่อแม่เธอทำงาน เออ พ่อหนูเป็น เป็นเจ้าของบริษัทค่ะ แม่หนูเป็นเจ้าของร้านอาหาร อ๋อ มานั่งก่อนสิ เออ เดี๋ยวพี่จะพาไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้านะ ค่ะ จริงเหรอ จะได้แบบว้าวไปเลย จริงอะ เออเนี่ย ห้องนี้พี่แต่งไว้ให้เธอนี่เนี่ยเนี่ยนี่เตียงนอนเธอเตียงนี้ ป่ะเดี๋ยวฉันไปพาไปซื้อของ แต่เราไปเอาแค่สองสามตัวก็ได้ ฉันก็เหมือนกันเนี่ย โอเค ไปกันเดี๋ยวฉันพาไปซื้อของ เรียกฉันกับเธอได้เลยนะ อุ๊ย ว่าไงคนจน โหย พวกคนรวยจะไปไหนกัน อย่าไปมีปัญหากับเขาเถอะปะ เรารีบไปดีกว่า เธอเอาชุดนอนก่อนไหมอืม ฉันเอาสีนี้ดีกว่า โอเค อุ๊ย เหมาะกับเธอมากเลยแต่สีมันดูแบบ เอานั่นไงเธอ เอาใส่สิ โอเค ฉันเอาตัวนี้นะ แต่เธอล่ะ เฮ้ย ฉันสบายมาก ฉันเอาตัวไหนก็ได้ เหรอ อย่าโกหกฉันนะ ฉันจะโกหกเธอทำไม ฉันใส่ตัวไหนก็ได้อยู่ว่าฉันก็เป็นอย่างนี้แหละอุ๊ยฉันได้แล้วเธอฉันได้อีกแล้ว โหเธอได้เยอะจังเลย สวยมาก เธอได้ฉันเอาสีนี้ดีกว่าสีเหลือง ฉันเอาตัวนี้เธอได้กี่ตัวแล้วเราขาดอีกตัวหนึ่ง ฉันเอาแค่นี้อ่ะ โอเคจ่ายตังค์กัน ใส่ด้วยกันนะโอเคใส่ด้วยใส่ด้วยกันค่ะ เอาตัวนี้ไหมเนี่ยอุ้ยตัวนี้เหมาะกับหนูมากเลยนี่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 ตัวนี้เหมาะกับหนูมาก เอานะตัวนี้ก็เหมาะ อุ้ยเหมาะจริงๆด้วยค่ะพี่ อุ้ยเหมาะจริงๆด้วยอุ้ยจริง นะของหนูนะเดี๋ยวพี่หาของพี่ พี่ขอหน่อยนะคะ อืมอืม อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เออพี่คะถุงมันเหลืออยู่ถุงเดียวหนูมองเห็นอ๋อไม่เป็นไรใส่ด้วยกันเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันอยู่ห้องเนาะ เอาเงินมาก่อนเดี๋ยวพี่จะไปจ่ายให้ นี่ค่ะไปไปกัน โอ้โรงอาหารเขาเพิ่งมาตั้งเหรอใช่เขาจะมาตั้งประมาณนี้แหละ โอ้พี่คนจนก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาเหรอ บอกอย่างนี้ไปเลยเพราะคนจนต่ำต้อยเพราะคนจนต่ำต้อยนี่มันน่า <laughs> ไปดีกว่าค่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาเบรกเสื้อผ้ากันก่อนอันนี้ของพี่ ของพี่คนนี้ขอโทษ อ๋ออันนี้ของพี่ อันนี้ก็ของพี่อันนี้ อันนี้ของเกนะ เดี๋ยวเอานี้ไปทิ้งอ๋อเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ดีกว่า ไม่ต้องเอาเก็บไว้เถอะค่ะเอาไปทิ้งดีกว่าเออจริงด้วยจะเก็บไว้ทำไมอ่ะหนูเอาไปทิ้งให้นะคะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งให้นะคะอืมดีมากจ้ะ มากัน เธอมีกล่องไหมเนี่ยฉันเตรียมไว้ให้เองขอบคุณนะ อันนี้ของเธออันนี้ของเธอ อันนี้ของฉัน นี่ของฉัน เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันใครจะเอาฉันขอหยิบถุงไหม อ้าวแล้วฉันไม่มีนะเราใช้ไปจ่ายตลาดด้วยกันก็ได้ เราจะได้มันเป็นถุงผ้าเราเราจะได้เอิ่ม อันนั้น แล้วแล้วฉันล่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปหาดูตามข้างนอกให้นะเผื่อเขาขายถูกๆโอเค ฝากทิ้งหน่อยดี ไปเร็วจังเลยนั่นค่ะฝากคนนั้นทิ้งเดี๋ยวมันก็เอาไปใช้ก็ดีแล้วนี่ นี่ฉันได้แล้วเป็นถุงที่เขาเอามาจริงเหรอเขาจะเอาไปทิ้งไม่เป็นไรถึงฉันกับเขาจะไม่ถูกกันก็ไม่เป็นไร ใช้ได้อยู่ ฉันนอนตรงนี้เธอนอนตรงนั้นใช่ไหม คือฉัน ขอ ขอขออะไรไม่มีเอาไม่มีอะไรหรอก ไปกินข้าวกันไหมพอดีมันจะเที่ยงแล้วน่ะโอเคสิไปกินข้าวกัน ทำไมเขาวางตัวไหนจังอ๋อปกติอะพวกเอิ่ม มหารุงมหาลัยอะเขาจะชอบไปกินข้างนอกกันนะพวกคนไปดูอันนี้เขาขายถูกอย่างละยี่สิบเข้าใจ หิวข้าวไปหิวข้าวไปกินข้าวกันดีกว่าพี่หนูว่าเราไปกินสเต็กกันดีกว่านั่นน่ะสิยอเยอะให้คนที่ไม่มีจริงๆค่ะไปกินกันดีกว่า กินอันนี้กันดีกว่า หืม อร่อยมากพี่จ่ายตังค์แล้วหนูก็จ่ายไปแล้วค่ะ ทำไมเราไม่ได้ดูกับเขาอ่ะ เอิ่ม อย่าไปคิดมากเถอะนะห้องเขากับห้องเรามันก็แตกต่างกันเขามีแอร์ไฟฟ้า อ๋อฉันมีอยู่นี่เดี๋ยวจะแค่นี้นะไม่ได้มีเยอะแบบเขาอะพอดีจริงๆอะเขามีเยอะแต่อันเนี้ยมันเป็นแถมไว้ ในห้องอ๋อค่ะไม่เป็นไร อืม ฉันรู้จักที่หนึ่งอยู่นะ ที่ไหนอะฉันน่ะตามรีวิวเขามา อยู่ที่ไหนฉันน่ะไปเมื่อก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ฉันเห็นว่ามันมีที่หนึ่งที่แจกของฟรีด้วยปะฉันพาไป เออเอาของไปถุงไปด้วยโอ้โหมันต้องขนาดนั้นเลยใช่เขาบอกว่าให้หยิบไปนั่นเลยแถมมันยังมีมีโทรศัพท์มือมือสามอีกด้วยที่เขาไม่ใช้แล้วแต่เขาลบเอาข้อมูลเขาออกมาแล้วแล้วเขาก็วางไว้นู่นอืมดีเลย เป็นมือถือเราต้องเสียร้อยหนึ่งนะของอาจจะมีบางพันเอาเอาได้ฟรีใช่ไหมคะ อ๋อใช่ครับเชิญเลย โหเก่ง นี่ไงโทรศัพท์แต่มันต้องเสียร้อยหนึ่ง ฉันว่าเราไปซื้อเอาเครื่องที่มันจะเอิม ถูกกว่านี้ไหมอันเนี้ย อ๋อโทรศัพท์นะครับ เราให้จ่ายประมาณตอนนี้เราขึ้นแล้วครับ เป็น สามพันกว่าบาทครับ อ๋อแสดงว่าอืมมือถือพวกนี้น่าจะเป็น นี่ดูสิ ครีมแกอย่าไปบีบเล่นขอบีบ หอมไม่เป็นไรหรอกนะอุ๊ยแกนี่ดูชุด ตลกมาก แล้วมันติดได้ไหม ไม่ได้ แล้วไปทำไม ฉันเอาอันนี้ ฉันได้แล้ว โอ้ได้ไวจังเลยนะ ฉันเอาอันนี้ก่อนละกัน แบบ ฉันว่าที่ฉันจะเอานะ ทำเป็นของขวัญได้ด้วย เขาให้เอาพอที่จำเป็น เอ้ยฉันเอาต้นไม้ดีกว่า โหแกได้เยอะแล้วนะน่ะแค่สองชิ้นเองเยอะแล้วเหรอสำหรับฉันยังไม่เยอะเลยเพราะมันแค่สอง เดี๋ยวเราต้องเหลือไว้ให้คนอื่นด้วยเพราะว่านี่มัน คือ ความแบ่งปันนะจ๊ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้ว เอามาใจดีนะ ฉันได้ตุ๊กตาด้วย ไปกันดีกว่า โอเค ให้กินสเต็กนี่อิ่มจังเลยหนูขอไปนอนพักก่อนนะคะ โอ้ของฉันต้องเย็บอีกนิดนึงอ่ะ ฉันได้มาแค่อย่างเดียว อ้าวแล้วของที่แกบอกว่าแกจะเอาอะไรฉันรู้สึกว่ามันเกินเบอร์ฉันเลยก็ไม่เอา ฉันก็เอาแค่อย่างเดียวเพราะว่าที่ฉันเอามันก็ใหญ่มากเลย ฉันต้องเย็บอีกนิดนึงของแกได้เย็บไหม ได้เหมือนกันเลย อุ๊ยอุ๊ย ทำไมไม่ซื้อใหม่ล่ะไปเอาตรงที่เขาไม่เอาทำไมอ่ะอุ๊ย อยู่บ้านไม่มี ปัน ปันอะไรนะ ปันอะไรนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาเข้าห้องพวกฉัน ประตูมันไม่ได้ล็อก เห็นพอดีเลยก็เปิดเข้ามา แล้วเธอจะมาทำนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะหยุดใจเย็นๆเธอคงไม่รู้หรอกนะว่าฉันเป็นใครอ่ะ จะทำไมเธอจะเป็นใครก็ไหม ขอโทษแทนด้วยนะขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะไป ฝากไว้ก่อนนะขอโทษด้วยนะคะก็ล็อกก็แก๊ก อารมณ์เสีย ทำไมต้องห้ามฉันด้วยเขาเป็นคนว่าเราก่อนนะ นั่งนั่ง อะไร เขาเป็น เป็นเป็น เป็น เป็น ลูกเจ้าของหอ แล้วจะทำไม ถ้าเกิดเขาไม่มีแบบพวกเราแล้วเขาจะมีเงินเหรอไม่อย่าไปถือสาเถอะนะเย็บตุ๊กตาเราต่อดีกว่า คงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร พี่เสียงดังเอะอะโวยวายทำไมเนี่ยรู้เรื่องอะไรบ้างไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดไป โอ้กว่าจะอาบเสร็จ อะไรของพี่ ฉัน แกมีเงินไหม มีทำไมคะเดี๋ยวหนูบอกให้พ่อแม่โอนมาให้ก็ได้ อย่าลืมหารค่าห้องด้วยแล้วกัน ฉันเย็บเสร็จแล้วนะของฉันเป็นซอสมะเขือ นอนก่อนของฉันเป็นลูกไหนลองนอนสิแกอย่าหลับ อุ๊ย นอนสะดวกมากเลยอ่ะมีตุ๊กตาแล้ว แล้วทำไมแกต้องยอมเขาด้วยล่ะ อืมฉันพูดให้ฟังก็ได้ ฉันเข้ามาใหม่ๆฉันก็เห็นเขาว่าอยู่ข้างบนคนเดียวแต่ข้างบนอ่ะมันเหลืออีกห้องนึงแล้วห้องข้างบนมันเป็นรูเมทยังไงฉันก็มาเอาเผื่อมันมีเพื่อนห้องเด็กพอฉันเข้ามา ไม่มีเพราะว่าฉันยืนกับเขาอยู่ห้องแบบนี้แหละอืม มันมีเตียงสองเตียงพอฉันจะลงไปกินอะไรเขาก็ชอบเรียกใช้ฉันเขาแล้วเขาก็คุยกันว่าเป็นอันนี้อันนี้พอฉันไปถามเออ ป้าข้างล่างเขาก็ว่า จริงฉันเลยก็ไม่อยากถูกไล่ออกเพราะว่าหอที่เนี่ยมันถูกมันแค่พันกว่า มันแค่สองพันกว่าบาทให้รูเมทหาช่วยก็ช่วยกัน เข้าใจถ้าเกิดเขาไม่มีแบบพวกเราแล้วเขาคงไม่มีเงินหรอก ไม่เป็นไรเขานอนเถอะ เฮ้ยแกยอมคน เขานอนเถอะ อะไรของพี่คะพี่ ไปปาร์ตี้กัน ไปปาร์ตี้กัน ฮะ หรือว่าไม่เอา ไปก็ไปค่ะ ตีห้า ตีห้าเปิดไฟ อืมอ้าวตื่นตื่นตีห้าเหมือนกันเลยไปอาบน้ำกันเถอะ เดี๋ยวฉันไปอาบก่อนนะ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็แปลกอยู่นะทำไมเขาเอาไฟมาติดตั้งสามดวง อ๋อ ก็ตอนถ้าเบื่อนักศึกษาหิวก็ได้ลงไปกินทำเป็นเก่งบอกว่า บอกว่าคอแข็งนี้มันเป็นไงนะผู้ชายบอกว่าพี่ พี่ไม่ใช่แกไม่ใช่แกดูนู่นอะไร เฮ้ย นี่พี่คนนี้พาคนอื่นไม่ทะเลทะไหนอีกแล้ว อย่างนี้ฉันว่าไม่ได้ไปโรงเรียนแน่เลยดูสิ กลิ่นเหล้ากลิ่นเบียร์เต็มเลย กลิ่นสุราเต็มเลย จริงอ่ะ หนัก หนักก็หนัก นอนแล้ว เดี๋ยว ใครที่ ถ้าเกิดปากโป้งไปบอกครูนะเก็บ ตายแน่ ฉันก็ ขอ จะบอกครูยังไงฉันก็จะบอกครูอย่าไปยุ่งเถอะไป เราไปเรียนกันดีกว่าลาเลิกอืมกุญแจอยู่ไหนอยู่กับฉัน ง่วงมากเลยอ่ะเรียนโคตรหนัก เขายังไม่ตื่นกันอีกเหรอนั่นน่ะสิ อืมปวดหมดเลยอ่ะร้อนก็ร้อน อืมอย่าทำอย่านะอย่าทำฉันนะอย่านะ โอ๊ยละเมออะไรของแกเนี่ย จะละเมอทำไมนอนไม่หลับ อะไรของพี่ลุกขึ้นมาไหนบอกว่าเก่งนะ หนูก็เพิ่งนอนอ่ะ โหเมาเหมือนหมาเลยพี่ไม่ต้องพาหนูไปแล้วนะหนูเสียการเรียนเนี่ย ก็แกบอกว่า บ้านแกเราก็ใช่ไงแต่หนูขี้เกียจมาเรียนต่อให้มันจบก็ให้มันเรียนทีเดียวก็ยังดี เราเรียนหลายๆรอบดีนะจะได้ เออแต่มันเรียน แก่ไม่ได้หรอกนะ สองคนนี้จะให้ใครไปให้เนี่ย ฉันเอง แก ไม่เป็นไรหรอกนะ ครูสั่งการบ้านนะ นี่นะ เดี๋ยวอธิบายโจทย์ให้ฟังก่อน ฉันอธิบายโจทย์ให้ฟังก่อนนะ ไม่ต้องหรอก เออ ครูฝากมาบอกว่าให้อธิบายโจทย์ด้วยนะ ผมไม่เข้าใจ ขอหนังสือ เล่มนึงนะ เดี๋ยวเขาบอกว่า เอออะไรแน่นอนกับมัน อ่ะมัน แล้วเธอจะเอาอะไรไปคุยไม่ได้ อุ้ย แล้วเอาอะไรไปหังกับอะไรโหถ้ามีสอบตกก็ตกใจเลยฉัน ช่วงนี้ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วย ด้วย โอเคนะ เข้าใจนะ ไม่เข้าใจอ่ะ เธอทำเสร็จแล้วเธอมาห้องฉันหน่อยนะ โอเค ไปมาทำการบ้านดีกว่า เขาว่าไงบ้างก็ไม่ได้ว่ายังไงนะ อืม ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแปลกๆเนาะ ทำไม ฉันเวลาฉันเข้าไปทีไรนะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ ไม่มานั่งทำอยู่ห้องตัวเองนะ นั่งทำอยู่ห้องเขาทำไมอะ โดนลอก หรอ ฮะ ไม่ทำกับเขาสองคนแล้วก็โดนเขาหรือก็โดนลอก หนึ่งครั้งก็ให้ฉันเขียนให้ หรอ ไม่เป็นไรหรอกนะฉันทนเอา ก็ต้องทนอยู่แล้ว เย่ อ๋อเหรอ ถ้าเกิดห้องพักมันไม่ติดนะว่ามันถูกนะ อ่าไม่ให้ถูกได้ไงอ่ะ ก็ต้องก็ต้องซื้อเอง เขาจ่ายแค่ค่าไฟให้ อืมถ้าไม่ต้องซื้อเอง ไม่ลมซื้อเอง เข้าไปในห้องเขาอืมเอะเย็นฉ่ำ จริงอ่ะ อืม ไม่ให้เย็นได้ไงอ่ะ เอ้าพี่เราไม่ทำกันเหรอทำทำไมเดี๋ยวก็รอแล้วของนั้นดิ แจ๋ว อืมพรุ่งนี้ไปวันนี้ไปเที่ยวไหนดี อยากไปผับบูอะ รู้จักปะมันแบบ มันเต้นแบบอ๋ออ๋อเฮ้ยเราจะไป รอบผู้ชายโอ้ย ไม่เอาแวร์หรอกแหละเข้าไปในงานก็ แรงนะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะ